สวัสดีพี่น้อง SL life style อยากกินไส้กรอกอีสานไส้กรอกอีสานก็มีกินเด้ออยู่ Denmark พี่น้องค่ะโอ้ยเป็นตาน่าแซ่บเนาะทอดแล้วค่ะอืมประดับด้วยดอก ดอกไม้ ดอกไม้กินได้ ดอกอหย่างล่ะฮึดอก หญ้าตั๊กแตนตั๊กแตนเด้อพี่น้องอืม แล้วก็มีขิงเนาะขิง ขิงเถาขิงเถาบ่มีขิงอ่อนค่ะขิงเถาอยู่ Denmark เนาะเอ้ยมีหยังก็เฮ็ดเฮ็ดกินไปเนาะพี่น้องคะอ่าเพราะว่า เวลามันอยากมันก็ต้องหามากินเนาะอืม อ่าถ่ายไปก็น้ำลายไหลไปนำเด้อพี่น้องอยากแห้งแห้งไปซื้อมาถุงหนึ่งเนาะไปซื้อร้านไทยมาเนาะเราก็มาฟิตไว้ เวลาอยากกินเราก็เอาออกมาทอดเนาะพี่น้องคะว่าน้ำบ่เฮ้ยเดี๋ยวก็เอา เอาแนวกินมาฝากพี่น้องเนาะสั้นๆเนาะบ่กินให้เบิ่งเด้อค่ะถ่ายให้เบิ่งว่าอยู่ Denmark ก็มี มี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 ไส้กรอกอีสานค่ะพี่น้องค่ะอืมดอกกล้วยไม้กินได้เด้อค่ะเอ้ยเว้าเล่นเว้าหัวคือเก่าละเอียดเดียวเนาะเออว่านำบ่พี่น้องค่ะอืม มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ให้ เอ ส สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ จ้า ย่าง ใส่มัน ออกออก ออกมันใส่กล่องนี่แหละพี่น้อง อืม เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องคะเอ๊ะเดวก็เอามาฝากนำเสนอไส้กรอกอีสานจาก Denmark เด้อค่ะพี่น้องคะขันมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ SL life style Denmark เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ นี่ก็ ไปแล้ว